ไอ้จุกทำไมมีคนมา donate กูบอกให้มึง stream หน่อยคือมึงไม่ stream เหรอ
ครับพี่ หยุด2 วันแล้วพี่มีปัญหาพี่
เหรอ
ใช่ไม่ถูกกับพี่เจ้าของที่แหละ
อ๋อ ไม่มึงแค่แบบเขามีปัญหาแต่ว่ามึงมีปัญหาแต่ว่ามึงจะทิ้งงานไม่ได้
ไม่แล้วไงอ่ะไม่แล้วมึงก็เล่นเกมได้แต่ทำไมมึง stream ไม่ได้งง
ที่พี่แม่ผมมา3 ทุ่มแบบเขาอยู่ช่วงนี้แบบเหมือนเขาแบบเขารู้ว่าผมจะขึ้นแบบทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มใช่ป่ะ เขาก็พยายามแบบจะอยู่แบบทุ่ม2 ทุ่มอ่ะ
นึงทำไม
อะไร
อะไรอ่ะยังไงอ่ะงง
อะไรอ่ะ
ว่าแต่ก่อนแบบเขาจะไปประมาณ6 โมง5 โมงอย่างเงี้ยเวลาเบะกลับอ่ะ
ไม่แล้วเขาทำไมมึง
เพราะว่าผมอยู่ชั้นล่างไง
ไม่แล้วถ้าเขาทำไมมึงงงอ่ะทำไมมึง stream ไม่ได้
ก็มีลูกค้าพี่มีลูกค้าผมก็จะใช้เสียงไม่ได้
ลูกค้าหมายถึงอะไรลูกค้ามาทำอะไร
ลูกค้าทำผมเนี่ย
อ๋อลูกค้าทำผมอ๋อเขาเป็นช่างตัดผมเหรอ เขาเป็นช่างอะไรอ่ะ
ช่างทำผม
ไม่ทำไมเขาไม่ปิดสักทีอ่ะ
ปิดยังไงปิดอะไรเขาก็ทำอยู่
ปิดร้านอ่ะ
ก็ไม่มีลูกค้ามาตลอดเลยไงพี่เขานัดลูกค้าแบบมา
ไม่อ๋อคือมึงอยู่บ้านเดียวกันอ๋อไอ้ที่แพงๆนี้ก็มีคือไอ้นี่ด้วยเหรอค่าตัดผมด้วยเหรอ
ยังไงพี่ค่าไฟอ่ะเหรอ
เออ
ใช่ใช่ค่าไฟนั่นด้วยเหรอพี่
ไม่บอกเขาว่าถ้าพี่ตัดลูกค้าทำผมตอนเนี้ยรายได้ตรงเนี้ยจะไม่มีจ่ายค่าไฟนะแต่ถ้าพี่ให้ผม stream ตอนเนี้ยผมจะมีทั้งจ่ายค่าไฟกับค่าเลี้ยงดูเลยนะ ไม่บอกเขาไปว่าอัตราในการไอเนี้ยถ้าพี่ทำผมตอนเนี้ยมันเทียบกับ
ไม่ตอนเนี้ยหาบ้านได้ยังให้กูไปช่วยยกของไหม เดี๋ยวพวกกูไปช่วยยกของ
ได้แล้วพี่ได้สิ้นเดือนแล้วครับ
ได้ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
สิ้นเดือนนี้ป่ะหรือว่า
อย่าใจ
ได้เล่น
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
จะไปไหน
โอ้ทำไมรถกูแดงรถกูแดงเฉย
ระวังแท็กดำในบ้านแท็กดำในบ้านด้วย
บอกเพื่อนในหน้าบ้านโดน
ถ้าหลุดนี้ได้ปะ
ถึกโคตร
อยู่นี่ไง
ลงแล้วลงแล้วบอกไปลงแล้ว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 
ให้เขาลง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 
เดี๋ยวเขาพร้อมเนี่ย
ได้เล่นมีปืนได้ ไอ้เฮียแดกยาไม่ได้ไอ้สัตว์
ยุบเพื่อนนะโฟกัสเพื่อนนะ
สวย
เออดีว่ะตีกันเองตายด้วย
นู่นหลังมาหลังมา
พี่มาดีระวังพี่มาดีพี่มาดีสวย
ใครชุบใครชุบกูวะ
สวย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 ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เล่นไม้เขาเล่นไม้
ใครห่อไปได้ห่อไป
ยากัน taser
คนไหน
เฮ้ยมึงกล้ายากัน taser ดิแก้ยากัน taser ดิแม่ง bug กระจุยเลยเนี่ยไอสัตว์ฮัลโหลเอ็ก
อะไรนะ
ยากัน taser bug กระจายเลยไอ้เหี้ย
นี่กำลังแก้อยู่นะ
Sound muted.
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะหน้ามืดอย่างนี้ ยาวขนาดไหนเนี่ยไอสัตว์
เอาเคสขึ้นรถ
แล้วกูจะตาลายอย่างนี้นานขนาดไหนเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิฮะ
เดี๋ยวเราให้ลูกไก่รีแป๊บนึงครับ
Sound muted.
จนยาหมดกูว่าไม่หมดหรอกยาไอสัตว์
สวัสดีครับ
ผมน่าจะโดนปืนบอกร้อยยิงอ่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ยดูภาพดิกูจะอ้วกแล้วอะ
จ้าว่าไงได้น้อง
ยังคุยเรื่องบ้านไม่จบเลยเปิดคุยเร็ว
ยังคุยเรื่องบ้านไม่จบเลยแต่แม่งเหี้ยจริงอ่ะเหี้ยจริงเลยแบบเนี้ยแบบเหี้ยจริงอ่ะเหี้ยแบบเหี้ยเลยไอสัตว์ค่าฟงค่าไฟก็จ่ายเหี้ยเหี้ยจัดอ่ะโคตรโดนเอาเปรียบอ่ะไอ้เหี้ย แต่เข้าใจแหละเข้าใจด้วยส่วนหนึ่งคือจุกมันเป็น ผู้อยู่ผู้ร่วม อาศัยไงฮะ มันก็ไอ้นี่ด้วยแหละ คนที่แบบ ไม่ใช่บ้านของตัวเองอ่ะเขาอาจจะจ่ายค่าบ้านแล้วจุกจ่ายค่าไฟอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้เออผู้อาศัยผู้อาศัย ผู้อาศัยด้วย มันก็เลยแบบทำอะไรไม่ค่อยได้ไง เราเป็นผู้อาศัย
พี่เอ็ก พี่เอ็กทำอะไรครับพี่ พี่เอ็ก
ยังไม่หายเลยเฮีย ไม่หายเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเทสสองให้
หายแล้วหายแล้ว ดีขึ้นแล้วแค่มึนนิดนึง หายแล้วหายแล้วหายแล้ว ไม่รู้เหลือกี่นาทีอ่ะมึงดู stream กูอยู่เนี่ย กี่นาทีอ่ะ จะอ้วกไอสัตว์
มันสั้นเหรอครับลุง
คือผมมองว่าไอ้เรื่องจ่ายหรือว่า เอามา41ก็ได้ x 41
ไม่ได้หรอ
ไม่เห็นขึ้นรีเมคเลย คือไอ้เรื่องจ่ายหรือว่าอะไรอ่ะผมมองว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอ่ะหมายถึงแบบ เพราะว่ารายได้มันก็เยอะอยู่แต่ว่า เรื่องแบบ มาทำให้แบบการงานแบบย่ำแย่ไปไม่ได้
Thank you
อ่าลุง
ทำงานเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องฮะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาแบบ กัดขากันเองอ่ะ ผมว่าไอ้จุกกับมันจ่ายได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่ว่าเรื่องแบบมากัดขากันเองนู่นนี่นั่นกันเองอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โดนกดดันเองอ่ะ คือการกดดันอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยแล้วแบบทำงานไปด้วยอ่ะมันก็แบบยิ่งลำบากใจอ่ะมันจะสนุกเหรอ ต่อให้เราจะทำท่ายิ้มสนุกกับคนดูก็ตามแต่ว่าในใจของเราการพักผ่อนไปแล้วอ่ะสมมุติเราไปพักผ่อนเนี่ยเราจะไปนอนไปอะไรอ่ะเราก็ไม่สบายใจอีกอ่ะ ถ้าแบบเจอแบบ support
ผมว่าเหนื่อยนะครับหาเข้าบ้านคนเดียวสู้สู้เจ้าปากบวม
อย่างเงี้ย ถ้ามีแบบช่วยกัน support นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไง support ซึ่งกันและกันให้กำลังใจนู่นนี่นั่นเออแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยมันก็อยู่กันได้ยาวสบายๆกำลังใจในการทำงานมาเต็มร้อยอ่ะสุขภาพจิตมาเต็มที่อ่ะ การเป็นสตรีมเมอร์อ่ะจิตแม่งต้องแข็งมากอ่ะ
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากครับ
ใช่ใช่ใช่ ที่ตำรวจแม่งเก่งนะ
สองซ้ายแตก
เชี่ย
ตำรวจชนครับ
ชนเลยเหรอ
ชนโมโหบอกว่าตำรวจชน
กูไม่เห็นชนเลยอะ
โอเคพี่ซ่อม
ผมขอกล่องหน่อยไปพี่
ก็บอกได้นะครับ
เลข246ครับพี่
เบอร์โทรศัพท์ทรงพลังแจ็คกี้9แจ็คกี้ลอ
โทษ
กาพี่
อ๋อเช็คสอง
ไอ้เติ้ลมึงยิงหลังเดี๋ยวกูยิงนะ แตกตอนนั้นไม่แตก
อยู่เช้าก็โดนด่าอยู่อะไรก็โดนด่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ว่าตอนไหนแม่งก็โดนด่านึกภาพไหมคนมันจะแบบจ้องที่จะ
ทุกวันนี้ผมทำงานการมีสุขภาพจิตดีกำลังใจดี
เอาอ่ะ ก็เหมือนคุณ
ที่สุดแล้วครับ
ผมจะยกตัวอย่างเหมือนคุณไปทำงานบริษัทอ่ะคุณแบบไม่พอใจกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยแบบอคติกันคุณจะมองหน้ากันอยู่ถูกไหมถูกต้องปะ มันก็แบบไม่สบายใจอ่ะในการทำงานอ่ะผมไม่เคยทำงานบริษัทผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าคนที่ทำอ่ะผมว่าน่าจะรู้ดีอ่ะ โหโหดจัดไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ย
เบาเบา
ชิบหาย
โดนคนโดนคนโดนคน
โหชิบหายสัตว์ตำรวจ
พอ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  ลงเขาลงเขาลงวิ่งไป
เอ้ยอย่าบอกนะขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้ จำภาพไกลไว้ไอ้เหี้ย
ไปไหนอะเนาะ
ตำรวจปากดีได้เหี้ย
อ๋ออยู่นี่มา
ออกมาแล้ว
เจอพลัง888ไอสัตว์ยังไงอ่ะน้องไอ้เหี้ย ขอบคุณที่ช่วยเหลือพลัง888ด้วยนะครับผม
ใส่บินใช่ไหมครับลุง
ใส่บินครับ ไปไงมันขึ้น888ป้าตำรวจ
ใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวเทมาที่ผมเองนะ ถ้าเธอก็มาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับที่ช่วยพลัง888ครับผม ไปส่งหน่อยพนม
พลัง888
โอ้ยตำรวจไปส่งหน่อยครับ รถเท่
ไปไหนครับลุง
ไปกระลาดฮะ อันนี้มันขึ้นเขาดีปะ
ไม่เลยครับลุงมันรอบต้นมันอืดนะครับ
ต้องให้เขาแก้อะไม่ปล่อยให้เขาแก้
มันแก้มาแล้วครับลุงต้องจูนนะครับเหมือนมันต้องจูนใหม่
ดูขนาดเขาลง
ศพหนึ่งยังมีศพหนึ่งนะครับตำรวจ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยลุงป้าลุงป้า
อะไรไอ้หนุ่ม ใครวะมึงอยู่ผู้ไหนนะ
สวัสดีครับผู้เข้าแม
อะไรล่ะ ทำอะไรกู อะไรสัตว์ ดิเนี่ย อะดิ
แคนดี้ดักแชท
ไปอันไปอันไปอันดักแชทไป
อันดักแชท
แล้วรู้แล้ว
อย่าลำหน้าตสิทธิ์เลยสัตว์
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น อีโมอีโมอีโม
เฮ้ย
เก็บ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 
หุ้ยเอา
อ๋อมันไม่ได้
ครับเดี๋ยวนะครับ
เอ้าไอ้สม
รถพ่อ
จะบอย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 ดับปัดดับปีดับปอย ดับปอดับปีดับปอยอายาปะดับปะดับปอย อัปปีดับปี จะไปไหนเอ่ยจากเคสนี้โอ้ไอทางนู้นนี่เองพ่อหนุ่มน้อย มึงไม่เหมือน training เลยเหมือนเฮียอะไรกูโดนต่อยอ่ะไอสัตว์ training มันมีคนมาต่อยมึงไหมล่ะ ไอเฮีย training มันไม่มีคนมาต่อยมึงนี่ไอสัตว์ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
รีเบิร์ทีวีริดรีเบิร์ทีวีริด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ one two one two three one two three four five six seven eight nine ten ไอสัตว์ น่าจะโดนช่วยได้นะมั้ง เตะเตะ เออดีสัตว์ อยู่ข้างบนเหรอ ไปอุ้มได้นานเยอะไอ้หนุ่มคนเนี้ย อุ้มได้นานเยอะ รอเหรอ อุโมงค์เหรอ
ไอ้รถคันหนึ่งนะไอ้คนหนึ่งนะ
จ้าเอ๋
ใช่
ไอ้บุญรอดไอ้บุญรอด
และจุกไอจุกไอจุกไอ
จะบินหรือว่าไงหนึ่งกระเป๋า07ครับ
ไอ้หนอกกล้วยไปไหนอะ
ครับ
นี่รอบหมดยังอ่ะ
ชนบู
ทำอะไรกันอ่ะนี่ขึ้นไปเพื่อ
เอาลูก
แล้วเพื่อนทำไม
เออ
ไปกระดาษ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 เอารถ
จะเหินเพื่อ
ชน
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA